สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาผมเด็กสุพรรณบาทชแนล
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราก็กลับมาพบกันเช่นเคย วันนี้นึกยากอีกแล้วพี่ป้าน้าอาเอ้ยนี่
มาอีกแล้วจ้ะมื้อนี้
ส้มตำ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเลย
ป้าน้าอาดูนี่เอ้ยเอาละ
อุ้ยสีสัน <laughs> นึกอยาก <laughs>
หูอื้อกันบ้างอะวันนี้พี่ป้าน้าอาเอ้ย แล้วก็มีนี่แคบหมูนี่
มีน้องสาวเพิ่นส่งอันนี้มาให้ว่าลองเอามากินได้เด้อเพิ่นว่าโอ้มีตั้งหลายสีเลยจ้ะ นี่ได้สีชมพู สีเหลือง แล้วก็ที่มีนี่ค่ะ ไส้อั่ว
ครับ
ไส้กรอก
โอเค
<laughs> ผักก็มีผักขา บักเขือ
มา มาเลยพี่น้อง
โอ้สงสัยเพิ่นอยากแห้งจ้ะอยากคักอยากแน่
โอ้ ย น้ำลายแตก
<laughs> มามามาจ้ะบ่าวเราเขามาหยุมหยุมมือกันเลย
นี่นี่ โอ้ยพี่ป้านะอาเอ้ยดูดิล่ะ
ลอง ขนมเส้นน้องเป็นเมืองกันโอ้ย ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ
ผมลืมบอกเขาเนี่ย
<laughs>
วันนี้ไม่ได้หุ้ง รสชาติไหม
นิ่มดีไหม แบบตำเพชรสลบไปเลยนะมือเนี่ย
ทวีคูณอ่ะ
ลงไปเลย ข้าวปุ้นมันนิ่มดีดีเนี่ย
สีสวยอ่ะ <laughs>
นานเนาะ <laughs> เขากินแต่สีขาวแล้วเรามากินสีอื่นมึง
อืม อร่อย อืม ผักกระเฉด
เข้ากันดีค่ะ
อือหือ โอ้อื้อแน่ วึ้งวึ้งเลย อืม
โอ้ยเหนียวดีครับพี่ป้านาเอ้ยข้าวปุ้น
อืม
ได้กินบ่หอมต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ
อืม
จังได๋
อืม มันหอมบ้านเราอะ อืม อืม
บ่ปากบ่เว้าเลย
อืม ฉันพูดไม่ได้พี่ป้านะอ่ะ มันใช่หรอก มันจัดจ้านมาก มันออกหูวึ้ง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  โอ้
ใส่อั่ว
อืม อร่อยอยู่นะ
ผักกระเฉดกินกับตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ยเข้ากันดีฮะ
ข้าวกันเลย
ขอบคุณ ดูมาเลยหานิ้วหามือ ก็จะ
น้ำปลาร้าอร่อยเนาะ หอม
โอ้ยสีงามคัก สีชมพูอองตองอยู่ โอ้ย เผ็ดออกหู
เอา เส้นเหนียวนุ่มมากเลย ไปบ้านละ มีแต่พริกเลยอะ พอแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ขึ้นมา
เผ็ดโพดเผ็ดโพด คำสุดท้ายแล้ว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวจริงๆ พี่ป้าน้าอา เอาละ เอาละพี่ป้าน้าอา สำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เผ็ด เผ็ดพูดไม่ออกเลย <laughs> ถูกอกถูกใจใครและไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าเผ็ด เอาละพี่ป้าน้าอา โอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่ สำหรับวันนี้ผมเผ็ดมาก ยังไงผมต้องขอตัวลาก่อน โอ้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ไปละจ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ